สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้ก็มา จัด เมนูครัวริมทงคือเก่าแล้วครับมื้อนี้สิ ตำแจ่วนะครับพี่น้องสิจีพริกดิบตำแจ่วล่ะกินกับปิ้งหนู นะครับผมกับ บรรยากาศริมทงคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่ง มื้อนี้สิ ตำแจ่วหยังครับพี่น้องใส่บักพริกเขาเอิ้นพริก พริกหยวบครับพี่น้องหน่วยใหญ่ๆเดี๋ยวสิจีแล้วก็ตำ คล้ายๆบัก น้ำพริกนุ่มทั้งเหนือเลยนะครับพี่น้องกินกับปิ้งหนูครับแซ่บๆแน่นอนครับมื้อนี้เบิ่งวัตถุดิบกันครับเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง พริก แล้วก็หนูครับหนูที่เฮาได้มานี่แหละ จัดปิ้งกับตำแจ่วครับ แซ่บๆน้ำกัน เดี๋ยวจีกพริกก่อนครับพี่น้องอันดับแรกเราต้องจีกพริกก่อนตำแจ่วก่อนหนูมันสิสุกสาจังหน่อย ตามด้วยย่างหนูพี่น้องย่างหนู ย่างหนูหรือว่าหนูย่าง ต้องใจเย็นๆครับพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องแจ่วเฮา อืมได้การ แจ่วคุยครับคุยบ่คุยบ่ได้ดอกเพชรอยู่ เรียบร้อยครับ โอ้พี่น้องหนูมันมัน พุ่นนะครับความมันของเขา หยดติงติงติงเลย พุ่นนะ ยอดครับฟังเสียงพี่น้องสั่วสั่วเลย ว้าว โอ้ สวยๆเลยพี่น้อง อ่าพี่น้องมื้อนี้กับข้าวเฮานะครับตำแจ่วกับปิ้งหนูนะครับพี่น้องแล้วก็มีผัก ครับผม ตาไทยบ่อยู่ครับมื้อนี้ตาไทยไปซอยงานครับพี่น้องเดี๋ยวกินคนเดียวเลยมื้อนี้แซ่บๆเลย อ่า ปิ้งหนูนำกันได้พี่น้องบัดนี้ โอ้ แซ่บนำกันพี่น้อง สุดยอดเลย ว้าว นั่นครับพี่น้องปิ้งโอ้แมงวันหลายจังหน่อย กินน้ำก่อนครับพี่น้อง จำแจ่วกัน โอ้ แซ่บครับผม น้องพี่น้อง อ่ะครับผมแซ่บๆ กินคนเดียวเลยพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆน้ำกันครับ <coughs> ฮะฮะ อย่าไปเฮาเพิ่นหลายไปเฮาเพิ่น สมุน พี่น้อง <coughs> สุดยอดเลย แจ่วคุยครับ แซ่บไปเลยพี่น้องหนูมันแห้ง <coughs> ปานหมูหัน ความมัน จอดพี่น้องแซ่บ ให้สมุนน้ำครับกระดูกมัน แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ สุดยอดครับผมครับมื้อนี้ก็ จัดเมนู หอมๆนะครับพี่น้องปิ้งหนู สัตว์เบิดเลยครับพี่น้องกระดูกนี่ ไว้ให้สมุนกินน้ำครับพี่น้อง สมุนหลายนอนถ่ากินอยู่ <coughs> นั่นครับนอนกองกันเอกเล็กถ่ากินอยู่ กะ <coughs> นี่ครับผมวันนี้จัด ปิ้งหนูแซ่บๆครับพี่น้องหนูย่ามนี่มันสุดยอดเลย แซ่บแห้งตำแจ่วใหม่ๆปิ้งกินใหม่ๆร้อนๆ ไอ้สีเลยครับครับผมกะฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะบ่พลาดคลิปนะครับ คลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิงนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ